ต่อไปเชิญท่านวิสารเตชะธีรวัฒน์ครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิสารเตชะธีรวัฒน์ พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงราย ต้องขอขอบคุณท่านประธานที่ได้ให้เวลาให้โอกาสนะครับ เรียนผ่านไปยังท่านเลขา สถาบันพระปกเกล้าและครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับผมเรียนท่านว่าผมเป็นลูกศิษย์สถาบันแห่งนี้ในรุ่นที่หก หลายท่านในที่นี้นะครับได้มีโอกาสอบรมแล้วก็ให้ความรู้กับผม สิ่งที่ผมจะขออนุญาตเรียนด้วยความเคารพต่อสถาบัน สถาบันแห่งนี้ครับตั้งขึ้นมาเพราะ มาจากสภาผู้แทนราษฎรของเรา และ สถาบันเนี่ยได้มีคำขวัญและก็มีคำจำกัดความใน เว็บขึ้นมานะครับบอกว่า สถาบันพระปกเกล้าจะต้องเป็นสถาบันทางวิชาการชั้นนำด้านการพัฒนาประชาธิปไตยและธรรมาภิบาลตลอดจนถึงสันติวิธีและมุ่งนำความรู้สู่สังคมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ท่านประธานครับ ผม เหมือนกับท่านสมาชิกหลายๆท่านที่อภิปรายไป ผมมีความรู้สึกว่าสถาบันเนี่ยเหมือนกับ มหาลัยสถานการศึกษาอื่นๆครับ จริงๆแล้วความหวังของพวกเราเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพอประชาธิปไตยเบ่งบานเราก็คิดว่าสถาบันแห่งนี้ครับจะได้มีการปลูกฝังมีการทำความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยให้มันเบ่งบานยิ่งขึ้น ผมดีใจนะครับเห็นการรายงานมาทุกครั้งทุกปีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นรายละเอียดในส่วนที่ท่านทำแล้วเนี่ยเเหมือนกับ ย่อยเกินไปครับ ถ้าให้ผมเรียนตรงนี้ตรงๆเนี่ยผมอยากเรียนถามท่านประธานว่าในขณะนี้ครับ บ้านเมืองเรามีปัญหาเกี่ยวกับวิกฤต มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการขัดแย้งทางการเมืองอย่างสูง สถาบันพระปกเกล้าไม่เคยมีใครที่จะออกมาให้ความรู้ให้คำชี้นำในเรื่องเหล่านี้ต่อพี่น้องประชาชนหรือมีใครที่จะออกมาแก้ปัญหาในเรื่องเหล่านี้ได้ครับ ผมได้พบกับทางท่านเลขาธิการ ขออภัยเอ่ยนามนะครับท่านอาจารย์วุฒิสารตันชัยช่วงที่มีการไปประชุม เรื่องงบประมาณ แต่เรียนอาจารย์แล้วนะครับว่าสถาบันแห่งนี้ครับผมค่อนข้างที่จะ น้อยใจ เพราะข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันควรจะต้องเป็นหลักให้สังคมในยุคปัจจุบันนี้ครับ ขณะนี้เนี่ยอาจารย์อาจจะไม่กล้าหรือไม่พูดในนามสถาบัน แต่ว่าในสภาแห่งนี้ครับวันนี้ผมอยากเรียนถามท่านประธานผ่านไปยังสถาบันว่าในเรื่องเหตุการณ์ขณะนี้ครับท่านไม่กล้าพูดข้างนอกไม่เป็นไรครับแต่ในสภาแห่งนี้ซึ่งท่านเป็นส่วนหนึ่งของรัฐสภาเรา ท่านเล่าให้เราฟังได้ครับ การสมานฉันท์ตรงนี้ท่านจะทำอะไร ท่านมีแนวคิดอะไร ผมเรียนแล้วเห็นที่การอภิปรายหลายๆครั้งนะครับมันไม่มีทางออกจริงๆครับ ณวันนี้เนี่ยครับพอท่านประธานชวนซึ่งถือว่าเป็นประธานสถาบันด้วยนะครับ ได้กรุณาเสนอการแก้ปัญหาให้มีการเจรจากันแบบสมานฉันท์สันติวิธีแต่ปรากฏว่าฝ่ายรัฐบาลก็ไม่เอาวุฒิสมาชิกก็จะยื่นตีความกฎหมายรัฐธรรมนูญอีก ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ครับผมคิดว่าสถาบันพระปกเกล้าต้องเป็นหลักให้เราครับ ที่สำคัญก็คือ มีหลายๆเรื่องนะครับผมขออนุญาตชมเชยว่า ท่านบอกว่าท่านจะต้องแก้โดยธรรมาภิบาลสันติวิธีในหัวข้อผลงานอันที่หนึ่งตามหนังสือที่ท่านให้มาเนี่ยนะครับ แต่คำว่าสันติวิธีของท่านมีนิดเดียวครับ ในวรรคท้ายในหน้า ห้าสิบเก้า ผมเห็นนะครับท่าน พลเอก ขออภัยเอ่ยนามนะครับเอกชัยศรีวิราชซึ่งท่านทำเรื่องนี้มาตลอด ผมติดตามเรื่องนี้มานะครับการทำคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์เนี่ยเราทำกันมานานแล้วครับ เมื่อสมัยก่อนก็เคยมีคณะกรรมการชุดนี้หลายคณะ ประชุมกันไปสองเดือนสามเดือนออกหนังสือมาฉบับหนึ่งแล้วก็ทำไม่ได้ครับ สิ่งเหล่านี้ฮะผมถามความจริงใจว่าในขณะนี้ครับ ถ้าท่านคิดว่าใครที่จะทำให้วิกฤตชาติครั้งนี้ได้สำเร็จ ใครที่มีวิธีการหาทางออกผมไม่เห็นสถาบันพระปกเกล้ามีใครคนใดคนหนึ่งออกมาชี้นำเลยครับ ท่านทำตัวเหมือนเป็นมหาลัยทางการศึกษามหาลัย ทั่วๆไป ที่สำคัญก็คืออย่างที่เพื่อนสมาชิกว่านะครับมีครูบาอาจารย์บางท่านก็ไปเข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่ง สรุปแล้วตอนนี้ประเทศไทยไม่มีใครเป็นคนกลางได้เลยเลยครับ ถึงตรงนี้ขึ้นมาถ้าถามความเห็นผมนะครับท่านประธานชวนครับผมขออนุญาตเอ่ยนามเลยนะครับท่านดำริท่านคิดดีแล้วท่านไม่ต้องไปเอาใครมาเป็น คณะกรรมการปรองดองนะครับ ท่านอยากทำอะไรความเชื่อถือท่านมีอยู่สูงนะครับเอามาปรึกษาหารือคุยกันเลยครับออกมาเลยครับวิชาการตอนนี้เนี่ยมีการศึกษาทั้งปรองดองทั้งสมานฉันท์ทั้งสันติวิธีเยอะแยะครับ ทำเลยครับ พอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยผมห่วงว่า เด็กๆลูกหลานเราจะมีปัญหาที่สำคัญขณะนี้ทุกคนรับรู้ได้นะครับว่าในโอกาสอันอีกไม่นานนี้ครับปัญหาประเทศไทยเราจะไปกันใหญ่แล้วครับ ผมขออนุญาตต่อไปถึงหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับจริงๆมีหลายเรื่องที่อยากพูด อภิปรายนะครับแต่ว่ามีหัวข้ออันหนึ่งที่ผมขออนุญาตชมเชยเลยครับ ในหัวข้อที่สามของหนังสือรายงานฉบับนี้นะครับโครงการศึกษาบทเรียนสภาพปัญหาเกี่ยวกับเสรีภาพในการชุมนุมเพื่อการปรับปรุงพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมต้องขอยกย่องท่านรองศาสตราจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลของมหาลัยเชียงใหม่นะครับ ผมเรียนว่าอันนี้ครับเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดแต่ว่าท่านมีอยู่ประมาณ ห้าหก บรรทัด อันหนึ่งในนี้ก็คือว่า จะต้องมีการแก้ไขเพราะเนื่องจากว่า กฎหมายฉบับนี้ครับมันออกมาเมื่อสมัยยึดอำนาจครับ และสนช.ก็เป็นคนออกกฎหมายฉบับนี้ครับสิ่งที่ผมอยากจะขออนุญาตให้ทางเลขาธิการและ ทางคณะกรรมการของสถาบันพระปกเกล้าได้กรุณารับรู้กับผมด้วยนะครับว่า กฎหมายฉบับนี้ครับมันเกิดความไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งครับ ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตำรวจก็ ว่ากันตรงๆบ้าจี้ไปใหญ่ครับ มีการไปอายัดตัวไปใช้หมายจับเก่าๆ และที่สำคัญก็คือ คุณจะเอาอะไรไปใหญ่กว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ รัฐธรรมนูญมาตราสามสิบสี่ก็ให้สิทธิการแสดงความคิดเห็น รัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบสี่ก็ให้ชุมนุมโดยอิสระปราศจากอาวุธแต่คุณเล่นเอามาตราหนึ่งร้อยสิบหกซึ่งเป็นพรบออกมาโดยคณะปฏิวัติ ออกมาโดยขณะที่บ้านเมืองกำลังมีปัญหาในเรื่องเผด็จการเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับมันไม่ใช่ครับ ที่สำคัญก็คือมีอย่างที่ไหนเอาเด็กๆเนี่ย มาตราหนึ่งร้อยสิบหกเอาแค่เด็กๆไปปิดขวางทางจราจรไปทำขยะมูลฝอยให้มันเลอะเทอะแต่เอามาใหญ่กว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างนั้นใช่ได้เหรอครับ ตรงนี้ครับผมอยากให้สถาบันพระปกเกล้าต้องออกมาจะต้องมายืนยันจะต้องมาเรียกร้อง ทำให้สังคมได้รับรู้นะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้มันไม่ถูก มันเป็นเรื่องประชาธิปไตยแต่ท่านเองเนี่ยกลับเฉยฮะ ผมเรียนว่าข้ออันนี้เนี่ยครับมันทันสมัยกับ ยุคขณะนี้ในเหตุการณ์บ้านเมืองขณะนี้แต่ท่านก็มีแค่ ห้าหก บรรทัดบอกว่าเห็นควรให้มีการปรับปรุงดำเนินการและสร้างความเข้าใจเพื่อนำไปสู่การร่างกฎหมายเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพชุมชนให้ชัดเจนจบแค่นี้ครับ สถาบันพระปกเกล้าต้องบอกสิครับว่าขณะนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยเขาใช้ กฎหมายชุมนุมสาธารณะซึ่งมันเล็กกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญและที่สำคัญก็คือยังไปบังคับเด็กๆนิสิตนักศึกษาโดย ใช้หมายจับ ซึ่งหมายเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าว่าไปแล้วนี่ใครที่เป็นอาจารย์ฝ่ายกฎหมายจะรู้ดีนะครับ คุณมีหมายแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปขอศาลจากศาลแล้วเนี่ยถ้าเกิดหมายเนี่ยผู้ต้องหาเขามอบตัวแล้วคุณก็ต้องให้เขาประกัน อันนี้อยู่ๆเนี่ยจับจากโรงพักไปเรือนจำศาลปล่อยเห็นว่ามันไม่มีหลักฐานชัดเจนก็ไปอายัดจะจับเขาอีกจากโรงพักหนึ่งไปอีกโรงพักหนึ่งอย่างนี้สถาบันพระปกเกล้าในฐานะที่จะส่งเสริมประชาธิปไตยทำอะไรอยู่ล่ะครับ ขอเรียนท่านประธานว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอึดอัด และผมเรียนว่าวาระอันนี้ไม่ควรที่จะพูดเรื่องนี้แต่ผมเรียนถามท่านประธานผ่านไปยังท่านเลขากับคณะกรรมการอยู่สถาบันพระปกเกล้าซึ่งถือว่าเป็นสถาบันประชาธิปไตยใหญ่ที่สุดนะครับ ท่านแก้ปัญหายังไงท่านพูดข้างนอกไม่ได้ท่านพูดในสภาครับ ว่าท่านมีแนวคิดยังไงท่านจะทำยังไง ผมเนี่ยเดือดร้อนมากนะครับ นั่งนึกนอนนึกเห็นเด็กๆและถึงเวลาขึ้นมาอย่างที่วันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผมกระทำไปเนี่ยผมเรียนตรงๆว่าผมทำด้วยต้องการประท้วงฮะ ต้องการให้รับรู้ครับว่าบ้านเมืองเรามันจะไปไม่ได้ ประเทศแอฟริกาใต้ ผิวขาวผิวดำ ประเทศอื่นๆฆ่ากันตายเยอะแยะครับแต่เขาก็ยังปรองดองกันได้ สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยซึ่งเป็นหลักของประชาธิปไตยอยู่กับสภามาเนี่ยครับช่วยคิดนะครับ ท่านไม่ใช่เอาวิชาการมาประชุม สองสาม เดือนแล้วก็จบมีเอกสารมาเล่มเดียวแล้วก็จบ ท่านต้องกระตุกสังคมให้ได้ว่าท่านจะทำยังไงท่านมีแนวคิดยังไงเนี่ยวันนี้ผมถามตรงๆนะครับว่าท่านอาจารย์วุฒิสารตันชัยกับท่านผู้บริหารสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยท่านจะทำยังไงท่านมีแนวคิดยังไงพูดข้างนอกไม่ได้วันนี้ท่านพูดในสภาเราจะได้รู้เราจะได้เห็นว่าวิธีการแก้ปัญหาของชาติที่จะเกิดขึ้นขณะนี้เราจะทำยังไงขอบพระคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ